ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ปราสาทนครหลวงนะครับอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครับ ปราสาทนครหลวงก็คืออยู่ในบริเวณวัดของวัดนครหลวงนะครับ ก็มีสิ่งที่ น่าชมนะครับก็คือ เป็นพระพุทธบาท400นะครับเป็นพระพุทธบาทที่จำลองมา แล้วก็เป็นปราสาทนครหลวงนะครับที่สวยงามนะศิลาพระจันทร์ลอยศักดิ์สิทธิ์พระพิฆเนศ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีความสวยงามยังไงบ้าง ในบรรยากาศตอนนี้ก็ ค่อนข้างเงียบเหงาครับ นะฮะ ผู้คน ค่อนข้างน้อยนะครับตอนนี้ผมก็เห็นมีบางคนที่มา บรรยากาศก็ดู เงียบๆใบไม้ก็ เยอะครับร่วงตามพื้น นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อเลยครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ใน วิหารศิลาจันทร์ลอยศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เรียกว่าจันทร์ลอยศักดิ์สิทธิ์ก็ ลักษณะจะเป็น วงกลมนะครับกลมเหมือนดวงจันทร์ ตามตำนานเนี่ยเล่าว่า ศิลาจันทร์ลอย ดวงนี้ครับผมเรียกเป็นดวงแล้วกัน ลอยตามแม่น้ำมาครับแม่น้ำป่าสักซึ่งอยู่บริเวณวัดของวัดนครหลวง ลอยมาแต่ฉุดไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยนิมนต์ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับที่วัด ทำการอัญเชิญขึ้นมาจนสามารถขึ้นมาได้ครับ ตามพระราชหัตถเลขาของร.5นะครับมีบันทึกไว้นะครับว่าร.5ของเรานี่เสด็จมาชมจันทร์ลอยที่นี่ด้วยนะครับ สันนิษฐานว่าจะสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็น ธรรมจักรนะครับเพราะว่าด้านบนเนี้ยจะมีพระพุทธรูปอยู่3องค์ด้วยกัน เป็นรูปพระพุทธรูปนะครับข้างบนนี้ ส่วนในวิหาร ก็จะประดิษฐานพระพุทธรูป อยู่หลายองค์ด้วยกันนะครับ ครับก็ คงมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูสถานที่อื่นต่อไปครับ ครับผมก็เข้ามาใกล้ปราสาทนครหลวงมากขึ้นแล้วนะครับ โอ้โหยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีนักท่องเที่ยวน้อยเหลือเกิน สงสัยคงจะขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดีครับ อาณาเขตกว้างมาก ส่วนที่เห็น มณฑปสีทองทองนะครับน่าจะสร้าง ขึ้นมาทีหลังนะครับ ส่วนตัวปราสาทเนี้ย ผมก็ลองไปค้นหาข้อมูลดูแล้วครับ ก็สันนิษฐานกันว่านะครับสร้างในสมัย พระเจ้าทรงธรรมครับ ซึ่ง พระเจ้าทรงธรรมเนี่ยได้เดินทาง จะไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรีนะครับเนื่องจากว่าได้ทราบว่าได้เจอรอยพระพุทธบาทที่นั่น ก็เลยมาทำการสร้างปราสาทที่นี่ไว้นะครับ ระหว่างทางครับเป็นตำหนักครับ สวยงามจริงๆครับยิ่งใหญ่มาก นกบินเพียบเลย ครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ ครับตอนนี้ผมยืนอยู่ในจุดของ บนตัวปราสาทนครหลวงครับ มีความยิ่งใหญ่อลังการมาก และรูปที่ผมถ่ายอยู่นี้ก็เป็นวิหารคดครับ ที่เป็นแท่นขึ้นมานี้เป็นแท่นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป แต่ตอนนี้ไม่มีพระพุทธรูปอยู่แล้วครับ น่าจะทรุดโทรมไปหมดแล้วเพราะว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าทรงธรรม ก็ราวๆปี 2130 กว่าๆครับ ก็หลายร้อยปีแล้ว ดูสภาพแล้วก็น่าจะบูรณะไปเยอะครับถ้าเกิดปล่อยไว้สภาพเดิมนี้ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ดูจากอิฐต่างๆครับการ ก่ออิฐ ก็เป็นการบูรณะแน่นอน และอีกอย่างหนึ่งครับ ผมก็เห็น ประทับตากรมศิลปากรไว้ด้วยครับ กรมศิลปากร ปี 2535 ครับก็ยืนยันว่าได้รับการบูรณะครับ ค่อนข้างยิ่งใหญ่เลยครับ น่าจะใช้งบประมาณ ในการบูรณะค่อนข้างเยอะ ถ้ามีโอกาสนะครับอยากให้มาเที่ยวกันครับ ความสวยงามก็ สวยงามมากผมว่านะ ยิ่งใหญ่อลังการส่วนวิหารคดที่เห็นอยู่ตอนนี้ พระพุทธรูปไม่มีนะฮะถ้าเกิดจะไปดู ที่สมบูรณ์หน่อยก็ที่วัดใหญ่ชัยมงคลกับวัดพุทธไทยสวรรค์ ก็จะมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ถ้าเกิดอยากจะไปดูก็ ไปดูสองแห่งนี้ครับในอยุธยานะครับ ครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของด้าน ทิศเหนือของตัวปราสาทครับ โอ้ดูแล้วจะยาวกว่าด้านเมื่อกี้นะครับที่ผมถ่ายเมื่อกี้นี้เป็นด้านทิศตะวันตก โอ้ยาวถึงนู่นเลยครับ มีซุ้มด้วยอย่างนี้คล้ายๆกับวัดชัยวัฒนารามนะครับเหมือนกันคล้ายๆกัน ครับตรงนี้เป็นพระพิฆเนศนะครับ ที่อยู่ด้านหน้าพระวิหารพระพุทธบาท400มีหัวกะโหลกเป็นฐานครับผมก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปดู ด้านในครับพระวิหารพระพุทธบาท400ครับตอนนี้ผมมาอยู่ในวิหาร พระพุทธบาท400นะครับผม คิดว่านะครับน่าจะจำลองแบบมาจากวัดพระพุทธบาท400ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็คือเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าในอดีตนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือ4รอยด้วยกัน ถ้าเกิดดูดีๆนะครับก็รอยใหญ่ขนาดใหญ่สุดนี้จะเป็น รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากากุสันโธครับ จะใหญ่ที่สุดนะครับ ยาวจะมาถึงตรงนี้ รอยเล็กลงมาหน่อยนะครับจะเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโกนาคม รอยเล็กลงมาหน่อยนะครับนี่บริเวณนี้ แล้วก็เล็กลงมาอีกครับจะเป็นรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า กัสสโปนะครับ นี่ครับรอยเล็กลงมาตรงนี้ครับรอยเล็กลงมา แล้วรอยเล็กสุดครับ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทของ พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราครับก็คือพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าโค ตโมนะครับ หรือโคตมะ โคดมของเราเองครับองค์ปัจจุบัน ทีนี้ตามตำนานที่เกี่ยวกับรอยพุทธบาท4รอยที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ก็ จะมีรอยพุทธบาทของ พระศรีอริยะนะครับ พระศรีอริยะเมตไตรจะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าองค์ต่อไป ในภัทรกัปของเราเองครับก็จะมีพระพุทธเจ้าทั้งหมด5พระองค์ก็จะมาประทับรอย ลงอีกครั้งหนึ่งเป็น รวมเป็น5รอยแต่ก็คือว่าจะประสานกันเป็นรอยเดียวเลยนะครับ รวมกันเป็นรอยเดียว นี่เป็นตำนานที่กล่าวกันมาครับ ภายในวิหารก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปครับต่างๆไว้ หลายองค์